ไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้คุณอาจจะมีสุขภาพที่แข็งแรงดี แต่ไม่มีอะไรมาการันตีว่าจะเป็นเช่นนี้เสมอไป มาเริ่มต้นสร้างหลักประกันคุ้มครองให้กับตนเองตั้งแต่วันนี้กันเถอะค่ะ ที่สุดของแผนประกันสุขภาพ คุ้มครอง ครอบคลุมทุกความต้องการ ทุกที่ ทุกเวลา iHealthy ให้ความคุ้มครองชีวิต 50,000 บาท และเบี้ยประกันภัยของสัญญาหลักคงที่ตลอดสัญญาจนถึงอายุ 85 ปี ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล เป็นลักษณะสัญญาเพิ่มเติมที่คุ้มครองแบบปีต่อปี โดยเบี้ยประกันภัยอาจปรับเพิ่มสูงขึ้นหรือลดลงตามอายุ ค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในตลาด และอัตราการจ่ายสินไหมของกลุ่มลูกค้า iHealthy iHealthy จะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน แบบเหมาจ่ายสูงสุด 100 ล้านบาทต่อปี รวมถึงค่ารักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนอก ที่ครอบคลุมการทำ CT สแกน เอ็กซเรย์ ศัลยกรรมผู้ป่วยนอก ค่าปรึกษาแพทย์และยา และค่ากายภาพบำบัด รักษาโรคมะเร็งด้วยความคุ้มครองการทำเคมีและรังสีบำบัด รักษาโรคไตด้วยความคุ้มครองการล้างไต คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสำหรับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรสูงสุดไม่เกิน 400,000 บาทต่อปี คุ้มครองการตรวจสุขภาพประจำปี สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ค่าตรวจรักษาทางทันตกรรม สูงสุดไม่เกิน 36,000 บาทต่อปี ค่าดูแลรักษาสายตา สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อปี คุ้มครองการรักษาโดยแพทย์ทางเลือก รวมถึงการฝังเข็ม ไคโรแพรคติก ตามคำแนะนำของแพทย์ คุ้มครองครอบคลุม ทุกที่ทั่วโลก ซึ่งความคุ้มครองต่างๆ จะขึ้นอยู่กับแผนประกันที่ผู้เอาประกันภัยได้เลือกไว้ให้เหมาะสมตามความต้องการ ที่สุดของแผนประกันสุขภาพ iHealthy